มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับเรายังคงอยู่ในเกม Division 2 กันครับเป็นยังไงบ้างครับเก็บของรางวัลกันไปได้มากน้อยแค่ไหนครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับแอบเห็นแวบๆนะครับเรามีกระเป๋าใบใหม่ขึ้นมาครับเป็นแบรนด์กุปโปรซุมบ้าที่มีชื่อว่า Flash Cheap Delivery ครับแม่กระเป๋าใบนี้ขึ้นชื่อว่ากุปโปรซุมบ้าน่าจะทำให้ Critical Damage เราแรงขึ้นครับไม่เป็นไรครับของยังไม่มา donate กันก่อนน้องๆบอกไว้ครับ <laughs> ทำกันไปเลยครับ ใครมีทรัพยากรเพียงพอก็ donate กันได้เลยครับสำหรับผมวันนี้ขอชดเชยครับจากที่ว่างเว้นกันไปครับหนีเที่ยวงั้นเรามาเริ่มเก็บของรางวัลที่เหลือกันดีกว่าครับสำหรับช่วงนี้ งั้นมาเริ่มต้นกันเลยครับกับของรางวัลชิ้นแรกครับสำหรับงวดนี้ Holiday Wrapping ครับกระดาษห่อของขวัญครับเริ่มต้นไม่ยากครับไปที่โปรเจกต์ครับไปดูซิว่าเขาให้ทำอะไรจากข้อมูลนะครับเราทราบมาว่ามีของซ่อนอยู่ครับ บริเวณถนนหมายเลข13ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตัดกันกับถนนจอด เอาละมาดูถนนตรงนี้ครับถนนสาย13ตัดกับ G เอาง่ายๆนะ13ตรงนี้G ตัดกัน อยู่ใกล้ๆนั้นก็จะมี safe house ครับ เสร็จแล้วเราก็ fast travel ไปได้เลย สำหรับช่วงนี้ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่สักหน่อยนะครับศัตรูเยอะเหลือเกิน ใจจริงก็อยากจะเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วค่อยอัดวิดีโอไม่เอาเอากันสดๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับการไล่ล่าของรางวัลต่างๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำวันต่อวันนะครับ และก็ไม่ต้องห่วงครับ หากว่าเราไม่ได้เล่นวันไหนแล้วของรางวัลที่ผ่านไปนั้นเราจะกลับมาเก็บไม่ได้ไม่ต้องห่วงครับ สามารถเล่นย้อนหลังได้ครับ เพียงแต่ว่า เราต้องเล่นในช่วงเวลาที่เขากำหนดนะครับนั่นคือก่อนหมดเขตก็คือวันที่9 มกราคมครับ ยังมีเวลาอีกเยอะครับ ไม่ต้องเร่งเล่นวันต่อวันไม่จำเป็นครับ อย่างของผมหนีเที่ยวกลับมา เล่นวันนี้วันเดียวเก็บลวดสบายๆเอาละช่วงนี้ก็ ไล่เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับให้มันโล่งๆก่อน เหมือนจะมีหลงเหลืออยู่หรือเปล่ามีอยู่เนาะ เอาละพอเรามาถึงตรงนี้สังเกตอาคารตัวนี้ครับมีประดับประดาด้วยโบริบบิ้นเหมือนมีเทศกาลปีใหม่นะ ก็เทศกาลคริสต์มาสเขานั่นแหละครับ วิ่งเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นกล่องของขวัญครับ อุ้ย ขอเคลียร์ก่อน พูดมากลืมดูครับ เคลียร์ไม่ได้จับเกมนี้มานานเหมือนจะยิงไม่แม่นนะ ยังมีศัตรูหลงเหลืออยู่เหรอ แม่ เขากำลังถ่ายวิดีโอกันอยู่ สงสัยอยากจะออกกล้องนะครับไม่เป็นไรอ้าวกระสุนหมดซวยอีกโอ้ ช่างเหอะปล่อยไป กล่องของขวัญเดินหาครับแป๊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 บ เดี๋ยวนะ interact อ๋ออยู่หน้าประตูนี่เองครับได้แล้วครับ supply stash หลังจากที่เคลียร์ไปเสร็จแล้วมาทบทวนกันอีกสักนิดครับ หลังจากที่เราออกจาก Control Point ครับมาตรงนี้ครับถนนจอดนี่เส้นนี้เลย วิ่งตามถนนจอดมา ทึ่งมาตัดกันกับถนนสายหมายเลข 13อยู่ตรงนี้นี่เองตัดกันเสร็จปุ๊บอยู่ตรงหน้าตึกนี้เลย เราก็จะเห็นกล่องของขวัญตรงนี้ครับอยู่แถวนี้ ของก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นี่เองเสร็จแล้วก็ทำการบริจาคครับ Supply Stash 1 ชิ้น เพื่อให้ได้กล่องห่อของขวัญครับ โปรเจกต์ถัดไปเดี๋ยวว่ากันครับ เรียบร้อย Holiday Wrapping ครับ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ นั่นน่ะสิ เปิดมาครับ Inventory ไปที่อาวุธของเราครับ ปกติเราชอบ ปืนตัวไหนเราใช้เป็นประจำครับก็สามารถปรับแต่งได้ครับเป็น skin ครับ เลื่อนลงไปตรงสีครับนี่เลย Holiday Wrapping ครับแม่ลาย ใช้ได้ครับ แดงเขียวคริสต์มาสจริงๆครับปืนดูน่ารักขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปอีกสักกระบอกดูครับ ตัวไหนดี ป่า SA แล้วกัน เปลี่ยนจากสีดำเป็น Holiday Wrapping ครับ ใช้ได้ น่ารักเลย วิ่งมาเพื่อหากล่องห่อของขวัญเท่านั้นเอง ไปตัวถัดไป โปรเจกต์ครับ Snowflake ที่ห้อยกระเป๋ารูปเกล็ดหิมะครับ ไปที่โปรเจกต์ครับ ทำการบริจาค food แค่ 20 ครับ food ก็จะเป็นรูปกระป๋องนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาหารยังไม่เพียงพอนะครับ สามารถไปฟาร์มได้ครับ ในบริเวณที่เป็นรูปกระป๋องนะครับ รูปกระป๋องสีแดงก็จะมีศัตรู รูปกระป๋องสีขาวก็ไม่มีศัตรูเท่านั้นเอง อาหารพร้อมก็ donate ครับ บริจาค เรียบร้อย โปรเจกต์ถัดไปก็ขึ้นครับ ส่วนศัตรูอยู่แถวนี้ครับ แม่ขอเคลียร์สักหน่อย เกะกะจริงๆ สำหรับที่ห้อยกระเป๋าตัวนี้ก็จะเป็นรูปเกล็ดหิมะครับ ไปที่ Appearance ครับ แล้วก็ไปในส่วนของที่ห้อยกระเป๋าครับ ไปในส่วนของใหม่เลยครับ Snowflake เกล็ดหิมะครับ ปิงซู แม่เห็นแล้วต้องไปหากินสักหน่อยละ สวยดีครับ น่ารัก เรียบร้อย ไปโปรเจกต์ถัดไปเลย โปรเจกต์ถัดไปสายรายงานมานะครับว่ามีการซ่อนของไว้นะครับที่ด้านหน้า Manning National Museum of Art อยู่บริเวณใกล้ๆกันกับ District Union Arena เลยครับ นี่ตรงนี้เลย Fast Travel ไปที่ District Union Arena ได้ครับ เมื่อเรา Fast Travel มาแล้วนะครับ พี่รู้ได้ยังไงว่าที่นี่เป็น Manning National Museum ครับ ดูที่ป้ายครับ ถ้าหากเรามองด้านนี้ครับจะเป็น Washington Gallery of Portraits นะครับ สถานที่นี้เป็นแกลเลอรี่นะครับ ภาพวาดบุคคล Portrait ก็คือถ่ายภาพบุคคลเนาะ ถ้าเราวิ่งอยู่แถวๆนี้เราก็จะเห็นภาพวาดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปคน ให้วิ่งทะลุมาด้านหน้าเลยครับ ตรงนี้เราเคยมาไล่ล่า hunter กันใช่ไหมจำได้ใช่ไหมครับ สังเกตที่ป้ายด้านซ้ายครับ ชื่อเขาอยู่ตรงนี้ครับ Manning National Museum of Art เรามาถูกที่จริงๆนะ แน่นอนสิ ทำไมจะไม่ถูกชื่อเขียนอยู่ขนาดนี้ กลับไปที่โปรเจกต์ดูสักนิดนี่ ใช่ไหม ใช่สิของซ่อนอยู่ outside คือด้านนอกครับ somewhere คือสักที่หนึ่งแง่ somewhere outside ด้านนอกบริเวณไหนสักบริเวณหนึ่งครับ เจอศัตรูอีกแล้ว ไม่อยากจะสู้เลยครับ หลบๆไป แม่กล่องของขวัญ ฝาแดงแน่ๆ ฝาแดง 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 อ้าวเจอแล้วครับไม่ใช่ฝาแดงครับแถวนี้เป็นกล่องเขียว พร้อมแล้วก็ Interact ครับ บริเวณ Washington DC Holiday Market ครับ Holiday Market นี่มีหลายที่นะครับมีอีกที่หนึ่งอยู่ด้านขวาบนนะ ด้านขวามือเราก็มี เสร็จแล้วได้ของเป็นที่เรียบร้อยก็โดเนทสิครับ เรียบร้อยของรางวัลของเราก็คือ แฮมปรุส ตัวนี้จะเป็นแพะครับปีศาจแพะครับในวันคริสต์มาสเด็กๆจะกลัวมากครับเด็กคนไหนดื้อเด็กคนไหนซน เจ้าตัวนี้แหละครับก็จะมาพาไปลงนรกโอ้โหดร้ายดิ ดูกันชัดๆดีกว่า แพะ นี่ตัวนี้ครับแคมปัส โปรเจกต์ถัดมาครับตัวนี้ยาวหน่อยนะครับ มาดูข้อมูลกันครับจากสายรายงานมาว่านะครับมี convoy กำลังเดินทางอยู่ระหว่าง Jefferson Trade Center ไปที่ Navy Plaza overnight มีการค้างคืนกันด้วยเราต้องไปกำจัดเขาให้ได้นะครับสำหรับขบวน convoy ตัวนี้ซึ่งขบวน convoy ตัวนี้ไม่ใช่ convoy ที่เราฟาร์มกันนะครับความหมายตรงนี้ก็คือ convoy ก็คือคนที่เดินมากันเยอะๆนะครับที่สำคัญครับพวกนี้ไม่สามารถทำการแอบโจมตีได้นะครับ ambush แอบโจมตีเขาไม่ได้งั้นไปที่ Jefferson Trade Center ครับอยู่ตรงนี้ Navy Plaza ก็จะเป็น Control Point ครับ ปิง mark เลยดีกว่าครับ Navy Plaza สำหรับเส้น GPS ชอบเพี้ยนๆนะครับจริงๆเดินได้เร็วกว่านี้คือเดินตรงเส้นถนนตรงนี้ครับ Pennsylvania Avenue นี้ครับเดินยาวได้เลยครับเมื่อเราพร้อมก็เตรียมตัวครับแน่นอนว่าสำหรับใคร ที่ดูช่องนี้นะครับติดตามมาก็จะรู้ว่าเวลาเช็คช่วงเวลากลางคืนนะครับจะดูอย่างไรง่ายๆครับไปที่ Photo Mode ครับเราจะเห็นเวลาอยู่ตรงมุมขวานะครับ ตอนนี้คือ 3 ทุ่ม 23 นาที เขาใช้คำว่า overnight แสดงว่าศัตรูมีการค้างคืนครับ ภารกิจนี้ทำได้ตอนกลางคืน แม่พอมา ในส่วนของ Jefferson Trade Center แล้วก็ต้องมีคนออกมาจากท่อแต่เสียดายครับ ไม่ใช่เจ้าตัวขี้ขโมยครับ สำหรับเจ้าตัวขี้ขโมยนั้น ชื่อที่ทางเมืองนอกเขาเรียกกันนะครับเขาเรียกว่ากอบลินครับเจ้าตัวกอบลิน เสร็จแล้วเราก็เดินกันดูเลยครับ เดี๋ยวผมดูให้ยาวๆเลยครับ สำหรับภารกิจนี้เราจะเดินจาก Jefferson Trade Center ไปยัง Control Point ที่มีชื่อว่า Navy Plaza ทำในช่วงเวลากลางคืนครับ ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปครับ ศัตรูถึงจะออกมานะครับ ถ้าหากว่าเราทำไม่ตรงเวลาครับศัตรูยังไงก็ไม่ออกครับ ลองแล้ว ลืม อ่านพลาด เขามีคำว่า overnight คือค้างคืนนะครับ แสดงว่าเป็นตอนกลางคืน สำหรับช่วงนี้ก็เคลียร์ทางเดินของเราก่อนครับ เก็บกระสุนสักนิดหน่อย ศัตรูที่ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องไปครับ อย่าไปยุ่งเสียเวลา เดินต่อไปเลยครับ อ้าว เจอแล้วครับ ชื่อพี่หมวกแล้วครับ อยู่ด้านขวาเห็นไหมครับ สแกนให้ดู อยู่ใกล้ๆกับป๊อปปกันด้าครับโทรโข่งนะครับ โฆษณาชวนเชื่อ แหม สงสัยจะเป็นไฮยีน่าพอดีเลยหรือเปล่าเนี่ย ทีนี้ก็เคลียร์พื้นที่ครับ สำหรับตอนนี้ขอเคลียร์ดีกว่าครับ ส่วนป๊อปปกันด้านะครับ ยังไม่ต้องเปิดครับ เดี๋ยวศัตรูจะมาเติมกันเยอะครับ นี่แฮตเตอร์ เรียบร้อย ได้ stash เป็นที่เรียบร้อยครับ supply stash อีกหนึ่งชิ้น โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการบริจาคครับ ไปที่โปรเจกต์ Supply Stash Donate ครับ ได้เสื้อซันตาคลอสสำหรับน้องๆคนไหนที่ครั้งก่อนพลาดไปนะครับ ครั้งนี้เสื้อซันตาคลอสมาแล้ว แต่ยังว่าแล้วครับ ยังขาดกางเกงและรองเท้า เดี๋ยวก็คงมาเนาะ ไม่ต้องรีบร้อนครับ งั้นเดี๋ยวมาเปิดให้ดูกว่า ว่าเสื้อหน้าตาเป็นยังไง หรือว่าเป็นของใหม่นะ ไม่ขึ้นว่าเป็นของใหม่ซ้ำโอเค ทีนี้ใครยังไม่ได้เสื้อก็ได้กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ
Hostiles guarding location nearby.
ต่อไปเลยกับภารกิจสุดท้ายสำหรับครั้งนี้ โดเนทน้ำ ง่ายครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีน้ำอีกเช่นเคยครับ Water ก็จะเป็นรูปขวดน้ำนะสังเกตดีๆถ้ายังไม่มีก็เปิดแผนที่ให้ดูครับ แน่นอนครับสำหรับที่ที่มีน้ำเยอะที่สุดก็คงเป็นตรงนี้ครับหน้าด่านลิงคอนครับ แถวๆนี้มีไหม มี ก็ไปฟาร์มกันได้นะครับเมื่อน้ำพร้อมเสร็จแล้วก็ไปที่โปรเจกต์
Detected. Nearby location guarded by hostiles.
แล้วก็ทำการ บริจาคครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ที่ห้อยกระเป๋ามาที่เรียบร้อยครับอีกหนึ่งชิ้น Candy Can เรียบร้อยครบเห็นไหมครับทำวันเดียวผมไม่อยู่ผมไปเที่ยวกลับมาเล่นทำได้ confirm ครับไม่จำเป็นต้องเล่นวันต่อวันนะพักผ่อนกันให้เยอะๆแล้วค่อยมาเล่นกันย้อนหลังก็ได้ไม่ต้องห่วงสำหรับผมนะสำหรับการทำโปรเจกต์นี้ถ้าหากว่ามี mechanic มีให้คิดนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยผมชอบนะครับแต่ให้ donate น้ำเลยอันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ดูรู้สึกง่ายไปหรือว่าเขาต้องการเอาง่ายๆก็พอละเนาะเอาล่ะครับเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดี
Access key detected. Progress halted. Manual override required. Progress resumed. Hostiles guarding location nearby.
Manual override required.